นี่คือถั่วนะคะเพื่อนๆคะอันนู้นฟักทองอันนู้นข้าวโพดหวาน อันนู้นหัวแครอทอันนู้นมันฝรั่งนะคะ อันนี้หัวปิดที่นาเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะจะส่องให้ดูค่ะ ที่จำชื่อได้นะคะ นี่ค่ะ หัวปิดนะคะที่ว่านาเคยถ่ายให้ดูค่ะเพื่อนๆคะนี่ค่ะ หัวของเขา เบลอเลยนี่ค่ะเรียงกันเป็นลาบเลย หัวปิดนะคะอันนี้หัวไชเท้าค่ะ น่าจะหัวไชเท้านะคะนั่นค่ะ นี่ค่ะหัวปิด เป็นท้องแถวไปนู่นนะคะ อันนี้หัวบัคโคลบี้นะคะเพื่อนๆคะ นี่ เห็นปะคะ บากเทิกเลย นี่ หัวบัคโคลบี้ค่ะใช้ตำส้มตำนะคะยอดอ่อนก็ผัดได้ค่ะคล้ายๆ คะน้านะคะอันนี้กะหล่ำปีขาวกะหล่ำห่อบ้านเรานะคะนี่ค่ะยาวโน่น อันนี้ก็หัวน่าจะหัว เขาเรียกอะไรคะเนี่ยค่ะนาก็ไม่รู้จักเหมือนกันจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้เคยเห็นในตลาดอยู่ อันนั้นหัว อันนี้นะคะต้น อะไรคะ หอมคล้ายๆใบกุ้ยช่ายน่าจะกุ้ยช่ายนะคะอันนั้นต้นหอมหัวใหญ่ค่ะนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะสวนผักที่แห่งนี้นะคะ นี่ค่ะหอมหัวใหญ่ค่ะ จากนู่นค่ะ นี่ค่ะชมสวนนะคะวันนี้ชมเฉยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้กระหล่ำห่อนะคะ นี่เป็นกระหล่ำห่อค่ะ นี่เป็นกระหล่ำห่อนะคะนี่ค่ะ นี่ กระหล่ำห่ออันนั้นกระหล่ำสีม่วงนะคะ นี่ค่ะ นี่กระหล่ำสีม่วงค่ะเขาตัดได้บ้างแล้วนะคะแต่ลูกหัวใหญ่ๆอยู่โน่นค่ะเดี๋ยวส่องให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะ นะคะ ยาวเป็นแถวไปนู่นนะคะ อันนี้ก็หัวกระหล่ำน้อยนะคะ นี่ หัวกระหล่ำน้อยนะคะ กระหล่ำน้อยกระหล่ำปีน้อยนะคะเขาจะเอาไปทำเป็นพวกสลัดของฝรั่งเนาะค่ะ งามมากเลยนู่นยาวนู่นนะคะ อันนี้ก็เป็นผักชีผักอะไรก็ ที่นาจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้เหมือนกันเนาะ จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะคะอันเนี้ย เพื่อนๆเคยบอกชื่อนะแล้วมันจะมีสองสีเห็นปะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นสีม่วงนี่ค่ะอันนี้เป็นสีเขียวงามมาก แล้วก็อันนี้ก็ผัก ภาษาแดนเรียกว่าแพลน อะไรนี่นะคะนาจำไม่ได้นะคะเนี่ยค่ะสวยมากเลย ยาวไปนู่นเลยนะคะ หาย นี่นะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้นาเจอ คนที่ดูแลเหวคือขึ้นเนี่ยค่ะ คนที่เขาดูแลใน เขาเรียกอะไรอะคะเนี่ยค่ะ ในสวนเนี่ยค่ะสวนผักนะคะนู่นนะคะแกมาทักทายนะ ก็เลยต้องหยุดวิดีโอคุยกับแกก่อนนะคะอันนี้ค่ะ อันนี้คือหัวกะหล่ำของประเทศเดนมาร์กนะคะนี่ ที่นาเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะนู่นค่ะ มีหลายหลากมากสีมากมายนะคะเพื่อนๆค่ะ เยอะมากค่ะนี่ อันนี้หัวกะหล่ำสีขาวสีกะหล่ำปลีกะหล่ำห่อเนาะค่ะนี่ค่ะดูหัวของเขาเพื่อนๆค่ะ <laughs> อย่างงามอะเหมือนดอกบัวเลยอะค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ เนาะใครว่าไหมคะเหมือนดอกบัวเลย ค่ะก็จะยาวไปโน่นนะคะเขาแต่ว่า เขาเริ่มนี่แล้วเนาะค่ะ นี่นาที่นามาถ่ายมาเมื่อวันก่อนรู้นะคะ หัวเขายังเล็กยังน้อยอยู่ตอนนี้หัวเบลอแล้วนะคะหนูก็ หัวพอเก็บได้แล้วนะคะหนู ไปยาวไปโน่นอันนั้นสีม่วงนะคะ หัวคอลบี้สีม่วง นี่สี เขียวอันนั้นสีม่วงค่ะ ดูความใหญ่ของเขาค่ะ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของเขานะคะ สวยมากนู่นค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราซูมให้ดู นี่ค่ะ อย่างงามนู่นไปยาวนู่น อันนั้นก็กระหล่ำห่อค่ะ สวยมากเลยค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ ชม <laughs> กระหล่ำปีสีม่วง สวนของประเทศเดนมาร์กเนี่ยนะคะนาต้องขอตัวแล้วเด้อค่ะนี่ค่ะได้ พาเพื่อนๆชมสวนผักสวนครัวของประเทศเดนมาร์กนะคะนี่ค่ะ งามยาวไปสุดลูกหูตาโน่นเลยค่ะ งามมาก <laughs> บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆค่ะฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนลนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นาเด้อจ้าว่าการทำคลิปต่อไปนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะคลิปนี้วันนี้สวัสดีจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะบ๊ายบายจ้า